อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการคติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือมุมที่ไม่มีเหลี่ยม ของอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ ตอนที่ สามสิบสาม ไม้เท้าสัจธรรม ท่านโตซานไปหาอาจารย์อันมอน อาจารย์อันมอนถามว่า เธอมาจากไหน จากหมู่บ้านซาโต เธอพักอยู่วัดไหนตลอดฤดูร้อนที่แล้ว ท่านอาจารย์อันมอนถามอีก ท่านโตซานตอบว่า วัดโฮจิอยู่ทางตอนใต้ทะเลสาบ ท่านอันมอนถามต่อ เธอจากที่นั่นมาเมื่อใด ท่านโตซานก็ตอบอีกว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสิงหาคม ท่านอาจารย์อันมอนจึงกล่าวในที่สุด ฉันจะฟาดเธอด้วยไม้นี้สักหกสิบครั้ง แต่เอาเถิด วันนี้ฉันจะยกโทษให้ก่อน วันต่อมาท่านโตซานเข้าไปคำนับท่านอาจารย์อันมอนแล้วกล่าวว่า เมื่อวานท่านยกโทษให้กระผมแล้ว แต่ไม่ทราบว่าทำไมท่านจึงคิดว่ากระผมผิด ท่านอาจารย์อันมอนจึงบอกว่า เธอเลวมาก เธอเพียงแต่ท่องเที่ยวจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งเท่านั้น ก่อนที่อาจารย์อันมอนจะพูดจบ ท่านโตซานก็ได้บรรลุธรรมในนาทีนั้น นี่เป็นตัวอย่างการบรรลุธรรมของพระเซนด้วยวิธีพิสดาร เพียงถ้อยสนทนากันเท่านั้น ท่านโตซานเพิ่งได้พบกับอาจารย์อันมอนเป็นครั้งแรก ท่านโตซานจึงตอบคำถามของอาจารย์อันมอนอย่างซื่อและบริสุทธิ์ใจ หาได้เฉลียวถึงความลึกซึ้งมากไปกว่าปกติธรรมดาไม่ ท่านจึงงุนงงว่าทำไมต้องถูกลงโทษด้วยไม้ ซึ่งอาจารย์อันมอนจะฟาดถึงหกสิบที ท่านโตซานก็ยังคิดไม่ออกจนวันรุ่งขึ้น อาจารย์อันมอนจึงเฉลยให้ว่า ช่างโง่แท้ๆที่เสียเวลาไปเปล่าๆ อาจารย์อันมอนพยายามจะบอกแก่ท่านโตซานว่าการที่ท่านเพียรแต่ท่องเที่ยว จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งเท่านั้น นั่นคือการเสียเวลาไปเปล่าๆ สิ่งที่ท่านอาจารย์อันมอนต้องการเน้นให้ตระหนักด้วยตัวเองคือการมีจิตสำนึก สำนึกทั้งในการถามตอบตามที่สนทนากัน และสำนึกต่อกิจทั้งปวงที่ได้กระทำมานั้น มีเรื่องเก่าเล่าว่าแม่สิงโตจะผลักลูกของมันที่เพิ่งมีอายุเพียงสองสามวัน ให้ตกจากหน้าผาเตี้ยๆ ลูกสิงโตตัวไหนกลับขึ้นมาได้ แม่สิงโตมันจึงจะรับเลี้ยงดูต่อไป ก็เหมือนการบรรลุถึงสัจธรรมนั้น ต้องตระหนักได้ด้วยตัวเอง ต้องถ่องแท้ด้วยตัวเอง ลูกสิงโตมันก็ต้องดิ้นรน หาทางดั้นด้นไต่ขึ้นมาให้ได้ การที่มันพยายามไต่ขึ้นมาให้ได้นั่นแหละ คืออาการของผู้มีจิตสำนึก มีความมุ่งมั่นที่จะรู้และเข้าใจต่อภาวการและการกระทำของตนอย่างจริงจังอยู่ทุกขณะ คนโดยทั่วไปมักขาดจิตสำนึก โดยเฉพาะจิตสำนึกอันถูกต้องถ่องแท้ มักมีเพียงแต่หลงตามๆกันไปส่วนมากเท่านั้น เข้าทำนองว่า ว่าอะไรว่าตามกัน อย่างโวหารที่ว่าเจ้าว่าดีก็ว่าดีไปตามเจ้า ก็ใครเล่าจะไม่งามตามเสด็จ เรื่องของจิตสำนึกจึงเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง บางคนหลงทางไปกับจิตสำนึกผิดๆ หลายคนไม่มีจิตสำนึกเอาเสียเลย ลอยไปก็ลอยมาไปวันหนึ่งหนึ่งเท่านั้น จิตสำนึกก็คือสติรำลึกรู้และไตร่ตรองไปตามความเป็นจริงต่างๆที่ได้สัมผัสสัมพันธ์อยู่นั้น อย่างเรากำลังซักผ้าก็ต้องกำหนดจิตมุ่งอยู่ที่ผ้าซึ่งกำลังขยี้อยู่ด้วยมือในขณะนั้น มองให้เห็นความสกปรกและความสะอาดที่แท้จริงที่ตรงนั้นมิใช่มือที่ขยี้ไปใจก็ลอยไปไหนๆก็ไม่รู้ อย่างนี้การซักผ้าก็เป็นเรื่องเปลืองเวลา มิหนำซ้ำยังไม่สะอาดเอาอีกด้วย ผู้ฉลาดในธรรมนั้นย่อมถือเอากิจทั้งปวงเป็นการปฏิบัติธรรมได้สิ้น อย่างการซักผ้าก็อาจถือเอาผ้าเป็นฐานที่ตั้ง หรือเป็นตัวกำหนดจิต และถือเอาอาการซักหรือวิธีซักเป็นอาการที่จิตไปกำหนดถึงความสะอาด ที่กำลังเป็นอีกด้านหนึ่งของความสกปรกที่ปรากฏอยู่นั้น อย่างนี้มันก็ไม่สะอาดเฉพาะที่ผ้าเท่านั้น หากใจก็จะสะอาดไปด้วย เหมือนโวหารที่ว่าเราซักผ้า ผ้าก็ซักเรา เรากำลังทำความสะอาดให้แก่ผ้า ผ้ามันก็กำลังทำความสะอาดให้แก่ใจเราไปด้วย ความจริงทั้งหลายในชีวิตนี้ล้วนเต็มไปด้วยความลำบากยากเข็ญและเป็นทุกข์ คนที่พยายามหนีไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริงนั้น ย่อมเอาชนะความลำบากยากเข็ญและเป็นทุกข์ไปไม่ได้ มีแต่ต้องลงไปประจักษ์ชัดและประเชิญกับมันด้วยตัวเอง เท่านั้นจึงจะจัดการและเอาชนะมันได้ คนที่ดีแต่จะหลบเลี่ยงกลิ้งกะล่อนไปวันๆเท่านั้น ระวังไว้เถิดจะโดนไม้เท้าสัจธรรมฟาดแสกหน้าเข้าสักวันหนึ่งโดยแน่แท้ กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์